คลอดแล้ว เมรี ลูกสาวปูพงสิทธิ์ เผยโฉมลูกสาวคนแรก
Basket, a green and yellow
ยินดีกับคุณแม่มือใหม่ด้วยนะคะ เมรีคัมภีร์ ลูกสาวของปูพงสิทธิ์ ที่ล่าสุดได้คลอดลูกสาวคนแรกแล้ว ตั้งชื่อน่ารัก เด็กหญิงมโนราคัมภีร์ ในวันนี้ 28 มิถุนายน สาวเมรีก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพคู่ลูกสาวหลังคลอด พร้อมอวดโฉมความน่าเอ็นดู ที่น้องมโนรานอนหลับปุ๋ย พร้อมกับข้อความที่ระบุเอาไว้ว่า ยินดีต้อนรับเด็กหญิงมโนราคัมภีร์ เพศหญิง เกิดวันที่ 27 มิถุนายน 2567 น้ำหนัก 2,840 กรัม นิสัยขี้วีน ออกมาก็กรี๊ดเลยค่ะ ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงและก็แฟนคลับ ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม อาทิเช่น ลิเดียได้บอกว่า congratulations นะคะ และตุ๊กกี้ก็ได้เข้ามาบอกว่า congratulations เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยมากๆเลยละค่ะ ขอให้เลี้ยงง่ายๆนะคะ และขอให้คุณแม่แล้วก็น้องปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.